นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ประเพณีแห่น้ำขึ้นโฮง สรงน้ำเจ้าหมื่นด้ง เป็นประเพณีที่ชาวตำบลบ้านตึกให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ถ้าปีใดไม่ได้ทำพิธีบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อเมืองด้ง ชาวบ้านเชื่อว่าจะทำให้เกิดภัยพิบัติหรือเพศภัยต่างๆ ผู้คนในหมู่บ้านจะได้รับความเดือดร้อน อยู่กันอย่างไม่เป็นสุข
ชาวบ้านเชื่อว่าท่านปกครองที่นี่ และท่านปกครองคุ้มครองให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ห้ามอย่างเดียวห้ามขอเกณฑ์ทหาร เพราะท่านเป็นทหาร
ถ้าปีไหนไม่ได้ทำนี่ก็ ทำให้ ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยมีอาเพศต่างๆอะไรต่างๆต้องมาทำ
ถ้าบวงสรวงไม่ถูกหลัก ผิด บรรยากาศผิดคำพูด ปีนั้นจะลมหนีของแถม
เขาแถมลมฟ้าลมฝน
ลมดำลมแดงต้นไม้หักเต็นท์พัง หลายปีที่ผ่านมานี้ก็ ต้องระวัง
และเพื่อระลึกถึงเจ้าพ่อเมืองด้งที่พระองค์นั้นมีพระคุณต่อชาวตำบลบ้านตึก เพราะพระองค์ช่วยปกป้องคุ้มครองและรักษาบ้านเมืองไม่ให้ได้รับอันตราย บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งประเพณีแห่น้ำขึ้นโฮง สรงน้ำเจ้าหมื่นด้งนี้ จัดขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงชีวิตความผูกพันระหว่างคนกับช้าง และเพื่อสักการะเจ้าหมื่นด้ง ทหารเอกของพระเจ้าติโลกราช ผู้ครองเมืองเฉลียง
แล้วงานนี้ เป็นงานที่จะต้องยืนยาวต่อไป เป็นงานของ ศิลปะประจำหมู่บ้านเป็นความเชื่อเป็นความรักในเจ้าหมื่นด้งรักในช้าง รักในการทำมาหากินแบบคนกับช้าง ภาษาช้าง ก็มีความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งว่าเราไม่ใช่ทำเฉพาะ พวกเรายังมีคนอื่นมาเห็น
การแห่ช้างเริ่มจากการส่งน้ำคนกล้าหาญ จากนั้นก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญต่อหน้าช้าง เพื่อขอขมาช้าง และทดแทนบุญคุณช้างที่ทำงานหนักมาตลอดปี และเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูหมื่นด้งนคร หรือเจ้าพ่อเมืองด้ง ผู้สร้างเมืองด้ง ซึ่งมีความเก่งกล้าทางด้านการสู้รบ เชี่ยวชาญในการจับช้างและใช้ช้างศึก โดยงานประเพณีแห่น้ำขึ้นโฮงส่งน้ำเจ้าหมื่นด้งกำหนดจัดขึ้นณบริเวณลานอนุสาวรีย์เจ้าพ่อหมื่นด้ง ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย แต่หากปีใดวันที่ 19 เมษายน ตรงกับวันพระ จะเลื่อนการจัดงานออกไปเป็นวันที่ 20 เมษายน
ครับกับผมนายสุเทพ มิงด่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตึกครับ ก็ ประเพณีแห่น้ำขึ้นโฮงส่งน้ำเจ้าหมื่นด้งเขาก็จัดกันมาประมาณ500กว่าปีแล้วนะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมเป็นเด็กๆยังมีจัด7วัน7คืนเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ จัดเหลือ5วัน5คืนนะครับมีมหรสพก็ลิเก มวยระนาด ต้องมีให้เขาเพราะว่าย้อนยุคเพราะว่าเป็นงานประเพณีดั้งเดิมเนาะแล้วจัดมาทุกปีทุกปีช้างก็มีประมาณ อย่างน้อยก็9เชือกนะครับของ ทุกปีนะครับก็ทางตำบลบ้านตึกและตำบลใกล้เคียงก็จะมาร่วมกันนะครับ วันที่19ก็จะเป็นวันที่ใหญ่มากนะครับมีทั้งมวยมีทั้งลิเกมีย้อนยุคนะครับงานประเพณี ของเจ้าหมื่นด้งนะครับครับก็ งบประมาณก็ทางอบท.ก็ได้ตั้งสนับสนุนถ้าไม่เพียงพอก็ขอองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับมาสนับสนุนนะครับ บางทีก็ ชาวบ้านเขาแก้บนเขาก็จะหาลิเกหรือมวยมาช่วยแต่ละคู่นะครับไฮไลท์หลักๆก็ก่อนที่จะ แห่น้ำขึ้นโฮงก็จะมี เขาเรียกว่าแห่ตุงเนาะแห่ตุงไปรอบ ศาลหลักเมืองแล้วก็ตรงศาลที่ว่าโรงเรียนบ้านตึกแล้วก็มาที่อนุสาวรีย์เจ้าหมื่นด้งนะครับ ครับก็ขอเชิญชวนนะครับ ตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่19นะครับคนที่จะมาเที่ยวก็เน้นวันที่19นะครับแต่ต้องใส่เสื้อหม้อห้อมเพราะว่าประเพณีของเจ้าหมื่นด้งเขาจะใส่เสื้อหม้อห้อมกันทุกคนนะครับมาในงานนะครับจะดูสวยงามขบวนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อหม้อห้อมทั้งหมดนะครับในเดินในงานนะครับวันที่19เมษายนนะครับ